มีหยังในอีหล่ะได้มีหยังน่ะบ่ทา ตึก <laughs> เจ้าคือว่าเป็นตาย้านแท้ตึกว่ะโอ้ได้สองกล้องพุ่นนะฮะ
หยังน้องแก้ว เจ้าว่าหยัง
จัก
ไอ้ล่ะเบิ่งดู
โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อ เบิดสุขุสุคนเนาะที่ว่าเขามารับชมคลิปสามมุกดามื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่เฮือนน้องแก้วเนาะสาวแหล่บ้านนาเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะได้เข้ามาเยี่ยมมาหามาแวเนาะก็ได้ผ่านมาทางนี้ก็พอดีว่าได้เอาของเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะของฝากจากฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เป็นทางลุงหมอคือเก่าเนาะเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจก็ดีใจหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ว่าทางลุงหมอเพิ่นก็ ยังส่งเสริมแล้วก็ยัง support ทางน้องแก้วอยู่ตลอดเลยเนาะก็เวลาฝากของมายามใดก็บ่เคยลืมทางน้องแก้วก็โอ้ดีใจหลายเนาะก็ขอบบุญขอบคุณทางลุงหมอเพิ่นหลายๆเด้อเนาะโดยปะตอนนี้ก็ทางบ่าวถาเพิ่นก็อยู่ในพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปโอ้ไปลมกับสาวแหล่เพิ่นก่อนเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้เนาะหรือว่าแนวใดหรือว่าขึ้นมาจากโรงเรียนเนาะโอเคซะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกัน โหมากะ แทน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 ของแซ่บของอร่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันก่อน เงียบเหงาแท้อันนี้ บ่ไปทางใดเบิดอันนี้ ฮะ สบายดีเด้ออีหล่ะ โดยใช่อีหล่ะบ่ได้ไปโรงเรียนบ่นี่
บ่
อ้าวคนมืดบัดแฮ่งอยู่มุมมืดบัดนี้ยับออกมาพี่ดูพี่ตะหน้าพี่
ก็ดข้างด้วยสมุกเลยนะ
อ้าวเจ้าบ่จักมุมเนาะเจ้านี่ยับมาอีกอีหล่ะเอ้ยพี่ให้มันสะท้อนแสงแหน่เออฮะ เจ้าภาษาเละแฮ่งอยู่มุมเละพุ่นแหละอยู่มุมมืดพุ่นแหละ ป้าเป็นได้อีหล่ะบ่ได้ไปโรงเรียนบ่บัดนี้ฮะ
บ่
เอ้าคือบ่ได้ไป
ไปแล้วแล้วก็กลับคืนมา
อ้าวไปแล้วก็กลับคืนมาคือกลับมาไวมาว่าแท้ล่ะอีหล่ะ ฮะ
สิไปตัดอ้อย
ไปตัดอ้อย เอ้าสิไปทันอยู่บ่ล่ะคือเที่ยงแล้วอันนี้
บ่ได้ไปแล้วเขาเจ้าไป
เอ้ามาบ่ทัน
โดย
เป็นแนวใดคือไปตัดอ้อยล่ะ เงินเบิด ฮะ
โดยแบบ เพราะว่าแบบ เสียค่าไฟก็หลายเนาะเป็นแสนพู้น
อ้าวเป็นแสนพู้
โดย
ป๊าคือแพงแท้หั้นน่ะ
จัก เราก็รู้เพิ่นมาเก็บเป็นแสน
บ่แม่นอันตกค้างเดือนบ่กับอันช่วงที่ช่างเพิ่นมาเฮ็ดไฟพร้อมหั้นไปจักบ่อีหล่ะ
จัก หาก็บ่รู้
เพราะว่าชุดก่อนนั่น สงสัยย้านเป็นชุดที่อันเพิ่นมาเฮ็ดเรือนนี่บ่จักอีหล่ะเนาะ เพราะว่าชุดก่อนทางสาวมุกดาเสียไปมีแต่30ปลายพันเนาะมื้อนั้นเนาะ โดยแสนเท่าใดล่ะเจ้าเสีย
โดย แสนเดียว
แสนหนึ่ง
โดย
โอ้รอฟังเบิ่งเดือนไหนคือสิบ่แพงเนาะบัดนี้เพราะว่าช่วงว่างกะหนึ่งนี่ทางสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเรือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ค่าฟืนค่าไฟมันก็ขึ้นแน่อีหล่าเอ้ย
โดย
น่าจะเป็น คิดว่าเป็นเดือนก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเดือนก่อนทางสาวมุกดาก็แปลกอยู่เพราะว่าจ่ายไปมีแต่30,000เนาะ บัดนี้ก็เลยไปตัดอ้อยมาเสียค่าไฟบ่บัดนี้
โดย
ตายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่มีเงิน <laughs> บัดนี้ก็โรงหำโรงเรียนน่ะเมื่อวานนี้ไปอยู่บ่เมื่อวานนี้ เอ้
บ่เกี่ยวข้าว
ย ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
โดย
โอ้วะมื้อเท่าใดล่ะได้
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
โดย
โอ้มื้อละแสนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าขาดเดือยหลายสิได้เซ็งอยู่บ่อีหล่ะเจ้าบ่ได้ขึ้นห้องนะ ขาดเรื่อยบ่ได้ขึ้นห้องได้เด้อ แต่ก็คือว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเราบ่ไปก็บ่มีเงินเนาะอีหล่ะเนาะเพราะว่า
โดย
ทางน้องแก้วเพิ่นก็ส่ำว่าเสาหลักพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ตั้งหาเงินเรียนแหน่ เสียเวียกบ้านการเมืองเนาะค่าอยู่ค่ากินนั่นนี่ของอยู่ของกินบัดทั้งน้องทั้งนุ่งอีกเนาะ
โดย
บัดนี้ก็ถือว่าโอ้ไปหาเงิน นำเรียนนำพ่อแม่พี่น้องให้ขาดโรงเรียนนำแม่นบ่อีหล่ะ
โดย
<laughs> โดย กินข้าวแล้วบ่ซะมื้อนี้
กินข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้นอ้าวข้าวปุ้นมาแต่ไสน่ะ
โดย ค่ะเพิ่นขึ้นเรือนและน้าสาวให้น้าสาวแบ่งให้
โอ
ถุงหนึ่ง
้ คือส่งข้อความมาหาเอื้อยสิเมื่อเกี่ยวข้าวซอยบ่
โดย
<laughs> ว่าสาวมุกเอ้ยว่ามาเอาอันเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วล่ะบ่ว่าซั่นเนาะ มาเอาเฮาหน่อยเด้อว่าซั่นพอดีทางเอื้อยก็หากันแล้วเมื่อคืนนี้ จ้างเพิ่นตัด แล้วเมื่อคืนเนาะจัดตัดตอนคืนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต่อสัวสิแล้วเอ้ยกันเลยแล่นหน้าแล่นหลังเนาะ กินข้าวโอ้ ถามไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใส่น้องนุ่งจะไปใส่เบิดใส่นี่ล่ะ
จักไปหลิ้น
ไปดิดเบิดเลย
โดย
คือเหงาแท้อีหล่ะเดี๋ยวนี้ฮะเป็นหยังอันนี้ฮะ บรรยากาศให้เงียบเหงาอยู่เบิ่งน้องแก้วก็คือสิเหงาๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
บ่แม่นคิดหนักบ่ได้ไปตัดอ้อยบ่นี่ บ่อีหล่ะ ไปตัดอ้อยหันไปตัดอันแบบใดอีหล่ะเพิ่นจ้างกันนะ
เป็นมัด
มัดเท่าใด
มัดละพัน
ป้าไปสูงสุดนี่ได้เท่าใดต่อมื้อนี่
ได้150
โอ้150,000พุ่นได้นั่นกลัวไปตัดข้าวอีกได้นั่น ต่อมีเวลาพักผ่อนอยู่บ่หรือว่าแล้วแต่เราเลย
โดยแล้วแต่เราสะดวกสบายแบบคือเราอยู่เรือนหั้นคันเราอยากตัดก็ตัดคันอยากได้หลายก็ตัดหลาย
เออ แบบเพิ่นเอารถมาเอาบ่
ตัดในบ้านนี่ เพิ่นเอารถไถ เราก็ย่างไปนอกบ่อนร้านเวียด และรถไถเพิ่นก็มาเอา
โอ้เวลาคือเราสิไปนะเราต้องไปแต่เช้าไปนี่บ่
ที่เพิ่นคาเวียกก็7-8 โมงแล้วจั่งไป
อ
คันืว่าผู้บางคนมีรถเขาเจ้าก็ขี่รถไป
ม
เราสิขี่รถถีบไปมันนานฮอดมันไกล
โดย โอ้อยู่ไสหั้นน่ะ
อยู่นานเขียน แล้วก็เข้าปี
โอ้ไกลเติบเดะนั่น
ก็คือนาจั่นแหละขวมห้วยขวมร่อง
อืมของหัวของหอโหเป็นตาย้านแน่เนาะ อา เอ้ามื้อนี้ก็มีแนวมาฝากมาต้อนเด้อมื้อนี้เด้ออยากได้อยู่บ่
อยากได้
ฮะ อยากได้ ไปพุ่นไปเอาอยู่รถพุ่นไป มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางสาวแหล่เพิ่นอันนี้ก็คนไปเกี่ยวข้าวแน่เนาะเงียบเหงาแท้อันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ป้าโต โอ้มีหยังกล่องหยังคักแท้น่ะ
จ้ะ
<laughs> ใช้ทางบ่าวถาเพิ่นเด้ บ่าวถาเอ้ย มาพี่หน่อยเด้อบ่าวถา จะว่าอิหยังนี่ล่ะจะว่ากระปุกหยังอะน่ะ
ขนม
ขนม <laughs> รูปขนมปลาเจ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โต มีหยังในอีหล่ะได้มีหยังน่ะบ่าวถา ตึก <laughs> เจ้าคือว่าเป็นตาย้านแท้ตึกว่ะโอ้ได้สองกล่องพุ่นนะฮะ
หยังน้องแก้ว เจ้าว่าหยัง
จ้ะ
เอาอีกละเบิ่งดู โอ้ยเนาะ
โดยเอาถือไปดูบัดนี้มีหยังแหน่ไปไปโชว์พี่โชว์น้องอยู่พุ่นไป โตถือไปได้บ่บัดเช็ด
ทอดอันนี้วะ
เบิดเลยในกระตารถนะเออ โตเอาไปบาดนี้ รับของฝาก รัวๆเลยเนาะน้องแก้วเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ ตัวนี้ขนมเนาะตัวนี้ ยำมาอีกยำมาอีกเออมันมืดโพดอีหละยำมาอีกเออ นี่ขนมแกะมึงดูบัดนี้มินี่อันนี้คืออิหยังอันนี้ อันนี้แม่นปลากระป๋องบ่เนาะพ่อแม่แบบปลากระป๋องทอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกับข้าวเจ้าอีหล่าเอ้ยเออ มีหยังอันนั้นคือเฮ็ดเป็นตาย้านแท้ <laughs> โอ้ สู่ของรถถีบเจ้าได้น่ะน้องแก้ว โตโผเจ้าบ่ต้องย้านบัดนี้ เจ้าบ่ต้องย้านคนเอา ของไว้เลย รถถีบอยู่ไสสถานีล่ะ
อยู่เทิงเรือน
มาบ่ได้ขี่แม่นบ่
ขี่เอาขึ้น
ขี่แล้วก็เอาขึ้น ป๊าคือสิแม่นมันเอาขึ้นเอาลงแท้บัดนี้ฮึ เบิ่งดูในซองน่ะซองหยังบัดนี้ เออ
แนวปลูก
อันนั้นค่ะเป็นของง่วงอันประตูเด้ออีหล่าเด้อ เออในห้องเจ้านะ อืม ปลูกเป็นอยู่บ่บัดนี้มีหยังแหน่ผักหยังแหน่บัดนี้
ผักชี ผักกาด
อืม
หมากพริก
มีหยังพริกอีก
หมากอึ
อ๋อ
หมากถั่ว
เอ้า
หมากแตง ผักบุ้ง
โอ้ ผัดกะเพรา ใบผัดกะเพรา
กะเพราแดง
อืม ป้าสามเจ้าสิปลูกบัดนี้เคยปลูกอยู่บ่อีหล่ะ ฮะ บ่เคยปลูก
บ่
น่าสิปลูกเป็นซะบัดนี้เอามาไว้ซื้อบ่ได้เด้อเฮ้ยเพิ่นเอาให้ปลูกได้นั่น อืมผักบุ้งเคยปลูกอยู่บ่ผักบุ้ง ขุดๆแล้วก็เฮ็ดเป็นแถวเป็นแถวแล้วก็หยอดในลงแล้วก็รดน้ำมีขี้ฝุ่นก็เอาขี้ฝุ่นโปกเด้อ มีขี้เงาะขี้งัวอยู่ดอกในหั้นน่ะ
โดย
ป้าได้จักซองบัดนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แปดซอง โต ซ้ำสิปลูกบัดนี้ออกกล้ามหลายเติบอีหล่าเอ้ยพู้น
ผักบุ้ง
โหป้าเบิ่งแหน่ผง แป้งนัวบ่อันนี้อีหล่ะ กระถุงบักใหญ่ถุงโลเลยแล้วว่าอันนี้แม่นบ่กว่าโลบ่
ถุงโล
ถุงโลโหป้า สิจักเดือนเบิดบัดนี้คือหลายแท้ ฮะ
จัก
อ๋อจนลืมพู้นใดเอ้ยเบิ่งนี่เนาะ แป้งนัวนี่แฮ่งคือสำคัญเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็แพงอีกเนาะ ซื้อในเรือนเราก็แพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าเป็นจั่งใดอีหล่าเอ้ยดีใจบ่
เฮ็ด
เอ้อรอบนี้มีขนมมานำรอบนี้เนาะ นะซ้ำสิกินบาดนี้ น้องนุ่งไปทางใดเบิดซะนี่
จักเดะ
บ่จักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้าก็เป็นทางลุงหมอคือเก่าเด้อ ลุงหมอนี่สอนน้องแก้วตลอดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวแหล่บ้านนาเพิ่นเอาอีหล่าเอ้ยก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อ
ขอขอบบุญขอบคุณทางลุงหมอเด้อที่ฝากแป้งนัวผักหญ้าอิหยังมาให้ก็ขอให้ลุงหมออยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีขอเพิ่น มีแต่ความสุขความเจริญหลั่งมาหลั่งมาเพิ่นคิดสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นเฮ็ดงานเฮ็ดการหยังก็ขอให้เพิ่นได้แต่เงินได้แต่คำหลั่งมาหลั่งมาเบิ่งแยงลูกหลานตลอดไปเด้อสาธุ
สาธุเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ้าฝนสิตกอันห้ำเอื้อยได้แก้วเอ้ยนี่ ว้าพรมหันน่ะตกแฮงบ่พรมหันน่ะ
บ่ก็ส่ำนี้แหละเงียบๆ
อืมบรรยากาศน่านอนแท้เนาะ เซ็ตคนบ่ได้ไปตัดอ้อยซ้ำบัดนี้
ขนาดเรายังนอน
เออฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งยับมาก่อนเนาะโห เข้ามาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อได้อยู่บ่นี่อีหล่าเอ้ย เตอ มืดแท้บัดนี้ เก็บไว้ ใส่น้องนุ่นบ่ได้มาหาบ่เดี๋ยวนี้คือบ่ค่อยเห็น ฮะ
บ่
ไปทางไหนคือบ่ค่อยเห็นเดี๋ยวนี้ น้องนุ่น ฮะเพิ่นไปตัดอ้อยบ่ หรือว่ายังดิ้นนำกันอยู่บ่หรือแบบใด
บ่มันไปหลิ้นบ้านอื่นก็บ่ได้มาหลิ้นนำกัน
โอ
มันบล็อกดวงตา
้ โอ้ บล็อกไว้เลย เอาแล้ว
ก็นั่นป้าเว้าว่ามันลักเครื่องอันนั้น
อื
ลักเสื้อผ้า
ม โดยก็เลยบ่ได้มาดีนำกันเลย อืมโดย อ้าวก็อย่าดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอจงใจก็คือสิคาเวียกงานไผของลาวเนาะ อา
โดย
อาโต
ที่ก็บ่แม่นเราก็บ่รู้
อืม
ได้ยินแต่เพิ่นโทรมาถามเราหั้นนะ
อืม และอันนี้เพิ่นใกล้สิเสังแล้วบ่ไสล่ะโรงเรียนเจ้าน่ะขาดเรื่อยแท้บ่เป็นหยังบ่
ยังบ่ได้เสังยังอีกโดน
อืม
เสังภาคเรียนหนึ่ง
โดยเป็นจั่งใดเป็นแม่เป็นหยังได้เที่ยวมาหาอยู่บ่เดี๋ยวนี้ บ่ได้มาเลย
โดย
โอ้เจ้าได้ไปหาเพิ่นอยู่บ่ซะ
เงียบ
บ่ได้ไปเพิ่นก็บ่ได้มา
โดย โดยเราก็ไปเวียกของเรา
โอ้อยู่ไผอยู่มันเลยช่วงนี้อืมเพอเพิ่นก็อยู่พุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็อยู่เรือน ผัวใหม่เนาะอีหล่าเนาะเป็นไร่นาตากร้าเพิ่นมีเบิดเลยบ่อยู่พู้น
บ่เพิ่นก็หา ซื้อข้าวหาเงินซื้อข้าวกิน
โอ้หาเช้ากินค่ำคือกัน โอ้พูดทั้งผัวเพิ่นก็บ่ได้มีนาบ่ไสล่ะ โอ้ แล้วพ่อเจ้าเดะมาหาอยู่บ่
มาอยู่มาเรื่อยอยู่
พ่อนี่มาเรื่อยอยู่ อืมมาแบบเพิ่นมาแบบใดเพิ่นเอานั่นเอานี่มาให้บ่หรือมาเยี่ยมซื่อ
บ่เพิ่นมาหลิ้นซื่อ
ๆโอ้ มาหลิ้นซื่อๆว่าซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องอ้าวมาเห็น ลูกเต้าได้อยู่เรือน มีบ่อนพักพิงก็ถือว่าเพิ่นก็คือสิโล่งมุกโล่งใจเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
อืมอ้ายเจ้าก็ไปรับจ้างบ่อีหล่ะอ้ายเจ้าก็
จักเดะเราก็บ่รู้บางทีก็ เอาฟืนลงเตานำเพิ่นมา
โอ้เฮ็ดทานนำ
โดย
โอ้ อันนี้แหละอันนี้สิให้อ้ายอันประกอบได้บ่อันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันบ่นั่นก็เอาก้อนตีตอกเอาก็ได้เนาะอันนี้ อันแนวกันกระแทกลมประตูหน้าต่าง แม่น คันมีก้อนตีเอาก้อนตีตอกเอาก็น่าจะได้เนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ รถก็เอาอันนี้ไปคล้องไว้เด้อเด้อถ้าย้านมันเหี่ย เอาไปคล้องไว้ โตะรอบนี้ก็ถือว่าหาไปอีกยั่วๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดข้าวน้ำซ้ำปลาเจ้าได้ไสล่ะยังอยู่บ่
โดย
ยังพอได้กินอยู่แม่นบ่
โดย
สิขาดแต่พวกกับข้าวกับน้ำแม่นบ่
โดย
เพราะกับข้าวกับน้ำนี่ บ่หาก็บ่ได้กินเนาะพ่อแม่พี่น้อง คันสิซื้อตลอดมันก็แพงเนาะ
โดย
แพง
ที่ก็อดเอาบ่ได้ซื้อ
โอ้อดเอาว่าซั่นเอากินหยังซะบัดนี้อดอะ
<laughs> บ่กิน
บ่กิน เอา
ขี้คร้านดีดอก
กินข้าวดีดอก บายเกลือ เอาแล้วแบบบ่มีเงินซื้อบ่หรือว่าแนวใด
โดยคำว่าแบบว่าบ่ได้หาหั้นนะ
ช่วงที่บ่ได้หาแบบบ่มีเงินว่าซั่นซะ
โดย
ก็บ่ได้ซื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าซั่นเนาะแล้วทางอ้ายเพิ่นไปหาเด้ล่ะเพิ่นยังส่งยังยื่นเจ้าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่เพิ่นก็บ่ได้ไปบ่มีคนมาหานำแบบเพิ่นก็บ่กล้าเพิ่นก็ขี้อายเขาแบบไปหั้นนะ
เออนอกจากเพิ่นมาหา
โดย
แล้วจั่งไป
โดย
จักสิว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหาอยู่หากินก็ลำบากมื้อนี้ก็ ส่ำว่าหากันเองเลี้ยงกันเองเนาะกับน้องกับนุ่ง
โดย
บัดนี้น้องก็ ยังไปรับจ้างอยู่บ่ไปเฮ็ดไปนั่นนี่ช่วยเพิ่นอยู่บ่ บ่ได้ไป
บ่ โดย
สิใส่เบ็ดกอบเบ็ดกบคือแต่กี้มันก็บ่ได้เนาะเดี๋ยวนี้มันบ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
สิขุดจิหล่อจินายคือช่วงนั้นมันก็ บ่ได้แล้วเนาะมันตายเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีฮอดจิหล่อให้ขุดเนาะ โอ้ยยากเลยอันนี้ใช้ทางแม่เฒ่าจะได้ใส่ล่ะเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วล่ะบ่
โดย เพิ่นกำลังสิปั่น
กำลังสิปั่น โอ้เวลาเพิ่นได้ข้าวได้น้ำมาอันนี้ค่ะเพิ่นได้แบ่งให้ไทเจ้ากินอยู่บ่
บ่
บ่ได้แบ่ง
แบบทางก็บ่อยากปากเลย
ฮะ
แบบคันถามก็ ไปถามแล้วล่ะบ่ข้าวนั้นอันนี้ก็จนบ่อยากปากหั้นนะ
บ่อยากปากอ้าวเป็นหยังคือบ่อยากปาก
เราก็บ่รู้แบบแม่ถามแล้วล่ะบ่ข้าวเราก็ถามแบบนี้ ก็เฉย บ่ปากบ่ติงแม่ถามมาไสเราก็เฉย
แบบเรา ย้านแบบเอาให้บ่หรือว่าแบบใดเนาะ
จัก
แล้วคือไทโตบ่มีไร่มีนาสิเพิ่นบ่ได้ชวนไปเฮ็ดบ่ซะ
บ่ซื่อ
บ่ได้ชวนไปติ
ๆย้านน้าบ่าวร้ายแบบ จุเราก็อยากไปอยู่แบบย้านแต่น้าบ่าวติน้าบ่าวเว้าหั้นนะ
โอ้เพิ่นมักเว้าใส่บ่
โดย
ก็คือสิไปช่วยเพิ่นก็ย้านเพิ่นเว้า โอ้ย้านแบบว่าทางแม่เพิ่นแบ่งข้าวอิหยังให้แบบนี้บ่
โดย ขนาด น้องเราอยากไปน้องเรายังย้าน
โอ้บัดนี้ละบ่าวผัดบ่มีเมียเบิดสอง เพิ่นมักเว้าใส่ว่าซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากลำบากอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันบัดข้าวเบิดแฮ่งแล้วเด้ซะอันนี้ล่ะ ช่วงนี้ยังไคอยู่เนาะเพราะว่ายังว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วย บัดนี้เรือนชานแล้วก็เหินห่างไปแล้วบัดนี้คือเอื้อยก็สิเข้าโดนๆเข้ามาเทื่อหนึ่งแล้วบัดนี้ แต่ก่อนก็หาเงินซื้อข้าวแบบนี้บ่
โดย
โอ้ บัดนี้หาก็บ่ได้ไปหาทุกมื้อเนาะบัดนี้ผัดเรียนนำผัดแฮ่งบ่ได้ไปหาแล้วบัดนี้ เนาะ ทั้งขาดทั้งไปหาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลำบากอยู่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่มีพ่อแม่เนาะพ่อแม่ก็บ่มี วันนี้ทางน้องแก้วเพิ่นก็เข้าโรงเรียนนำหาเงินไปนำเนาะโรงเรียนก็ บัดไปบ่ไปแม่นบ่อีหล่ะ
โดย
เออ แต่ว่านายครูเพิ่นบ่ได้เว้าแนวใดบ่
บ่
โอ้บ่ได้เว้าแนวใดว่าติ
โดย
อื
คัน
ม
ได้ไปกะไปจดเอานำหมู่ตัวหนังสือ
โอ้ ไปจดเอานำหมู่ ป๊าโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สั่วสิอันนั้นเนาะ บัดยามแล้งนี่ นอกจากหาเงินตัดอ้อยเบิดนี่เฮ็ดหยังแหน่ซะอีหล่ะ
ยังบ่รู้
แต่เก่านั้นมีแต่ไปตัดอ้อยแบบนี้บ่
โดย
โอ้คนไปหลายบ่แต่ละเทื่อ
หลายจะเต็มรถ
มันก็คือว่าแหละมันบ่มีเวียกมีงานเนาะช่วงนี้เนาะ มันก็ต้องได้ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็สิแล้วเบิดแล้วเนาะ
โดย
คันเราบ่บืนเอาช่วงนี้ผัด วิดช่วงนี้ไปแล้วก็บ่จักความหาเงินแม่นบ่
โดย
ทางสาวแหล่เพิ่นก็ต้องอันนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปหาเงินนำส่งตัวเองเรียนนำ อ้าวถ้าจั่งใดก็มีแต่ว่าสู้ๆไปเด้ออีหล่าเด้อเนาะมีแต่ว่าทางเอื้อยก็คันได้เข้ามาทางนี้ก็สิได้เข้ามาหาเจ้าอยู่
โดย
พอช่วงนี้เอื้อยก็แล่นพุ่นแล่นพี้คือกันเนาะเวียกทางพุ่นแหน่ทางเรือนแหน่ทางนั้นแหน่ก็หลายเนาะกลับเข้ามาทางพี่ก็ ก็บ่ค่อยมีงานเนาะพ่อแม่พี่น้องอยากเบิดงานแหละก็ไปหาทางใหม่เรื่อยๆเนาะ มีแต่ว่าคันมื้อใดเอื้อยเข้ามาเอื้อยสิมาเยี่ยมมาหามาแว่เนาะ
โดย
โดยอ้าวจั่งใดก็บัดนี้เอื้อยกลับปะเด้อบัดนี้เด้อฝนมันสิตกห่ำเอื้อยมื้อนี้อ้อ
โดย
มืดครึ้มมืดครึ้มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะห่ำข้าวสามมุกดาแท้ๆเลยแบบนี้ โอ้ บัดนี้เอื้อยกลับปะเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
โดยสำบายดีป่ะลุงนี่ล่ะโดย
สำบายดี
อ่ะโอเคบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางสามมุกดาก็สิได้ขอตัวจบคลิปเพียงส่ำนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางลุงหมอ อยู่ฝั่งไทยเด้อเนาะเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจ ฝาก ของอยู่ของกินของใช้ของซอยมาให้ตลอดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ถือว่าผู้มีพระคุณคนหนึ่งเนาะที่ว่า support ทางน้องแก้ว ตลอดมาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอให้ทางลุงหมอเพิ่นจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อขอให้สุขทางกายสบายทางใจไปมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยเด้อลุงหมอเนาะลุงหมอให้ลูกให้หลานมาส่ำใดก็ขอให้ ไหลกลับคืนหาลุงหมอร้อยเท่าพันเท่าเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อลุงหมอเนาะ เอาบัดนี้ทาง นี่ก็ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี